สวัสดีค่ะ ทุกคนคลิปนี้นะคะดาก็จะไปเขาใหญ่แล้วค่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วนะต้นเดือนเราก็ไปมาแล้วก็รอบนี้ก็อีกนะคะ ก็นี่ชุดข้างหลังนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวขับรถก่อนนะคะ
และหลังจากที่เราเดินทางนะคะ เป็นเวลากว่า 5 ชั่วโมงนะคะ ก็แวะคาเฟ่กันก่อนนะคะ นั่นก็คือ toplofty Cafe ค่ะ
มันอยู่ตรงถนนเส้นหมู่4นะคะ ก็คือมาง่ายนะคะ เพราะว่าเย็นนี้เราจะไปทานข้าวที่ midwinter กันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะคะ วันนี้ก็แบบคนวันเสาร์แต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะ
ในส่วนของ toplofty Cafe นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่หลายๆคนนะคะมาเช็คอินนะคะ เพราะว่าด้วยความที่location เขาเนี่ยอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ มาง่ายเดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มนี่คือแบบมีเมนูหลากหลายเยอะมากๆเลย คือได้ยังรีวิวไม่หมดเลยนะ ในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของขนมนะคะ มีทั้งเป็นเบเกอรี่ แล้วก็มีทั้งเป็นครัวซอง เป็น honey toast นะคะ แล้วก็มีอาหารให้ทานด้วยนะคะ ถือว่าครบจบที่เดียวจริงๆนะคะ และสำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะที่นี่นะคะ สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะคะ ตอนที่ดาไปก็คือมีคนพาน้องหมามาด้วยนะคะ ส่วนเมนูวันนี้นะคะด้าสั่งเป็นโกโก้เย็นนะคะ แล้วก็เป็นบราวนี่นะคะ ซึ่งก็รสชาติเข้มข้นดีมากค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ midwinter อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่ง ช่วงนี้ก็คือกำลังจะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะคะ นี่พรมแดงมาเลยปะ
สำหรับใครที่จะมาในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงเย็นเนี่ยดาด้าแนะนำให้จองโต๊ะมาก่อนล่วงหน้านะคะเพราะคนเยอะมาก
ค่ะตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ซึ่ง จะบอกว่า นึกว่าตัวเองมาเร็ว คนอื่นเข้ามาเร็วกว่าเราอีกนะคะแบบ คนก็คือแบบเต็มแล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดใครจองคิวนะคะ คือถ้าเกิดมา ต้องมาก่อน5:30นะคะ late ได้15 นาทีไม่งั้นเขาโต๊ะไปเลยนะคะ แล้วก็วันนี้คือวันเสาร์คือแบบ ก็คือเต็มนะคะ นี่คือ5:20นะคะ ที่ได้มาถึง
สวัสดีค่ะวันนี้มันใหม่จะพามากิน กับข้าวร้านmidwinter นะคะ ก็คือมันไหมกินสปาเกตตี้นะคะข้าวเลื่อนๆกิน
เดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เรียนไม่ออก
และมาแล้วค่ะ ribeye steak medium นะคะ
นะคะเดี๋ยวถ้าหนูกินอันนี้เสร็จเดี๋ยวหนูขอดูก่อน
มาแล้วนะคะ นี่ก็คือ midwinter พิซซ่านะคะ ก็จะเป็นแบบแป้งกรอบแบบนี้นะคะ มาค่ะเมนู ซุปข้าวโพด นะคะ แล้วก็นี่ แฮม ยำแฮมคอหมูทุกอย่าง แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่สปาเกตตี้ใครเอ่ย
สปาเกตตี้ของเองค่ะ
โอ้สปาเกตตี้ของคุณนะหนู
แล้วหนูจะกินของจานด้วยนะ
นี่นะคะ
ข้างในเขาบอกมาค่ะ
ค่ะ
และคืนนี้เราก็จะมาพักที่ My Ozone กันนะคะ
เดียยา
ซึ่งเราจองเป็นพูลวิลล่าไว้นะคะ
swab ค่ะ พี่ swab ยังวันเป็นไงคะ
ตรวจแล้ว
ในช่วงเดือนมกราคมนะคะก็จะมีการตรวจ ATK นะคะ
แฮปปี้ค่ะสองข้างเลย
ก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะคะ ซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ก็เราก็พักเป็นพูลวิลล่านะคะ ซึ่งปีที่แล้วเราก็เคยมาพักนะคะ จะมีคลิปอยู่ด้านบนนะคะ แล้วดาด้าก็เลยอยากจะมาแชร์เป็นในส่วนของเมนูอาหารเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากจะทานแบบเป็นชาบูหมูกระทะนะคะ แนะนำนะคะว่าให้เตรียมเข้ามาเอง ถ้ามากันหลายคนนะคะ ก็จะคุ้มกว่ามากๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่จะมาพักนะคะ ได้แนะนำให้เอากระทะไฟฟ้าทุกอย่างมาเองเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือได้ซื้อมาจากบ้านนะคะ ซื้อมาจากศรีสะเกษนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะไม่รู้นะว่าราคาชาบูเขาราคานั้น แต่ว่าคือแบบอยากกินก็เลยถือมาจากบ้านนะคะ แล้วก็เอาเตาไฟฟ้ามาด้วยนะคะ ก็ถือว่าแบบโอเคที่เอามาด้วยนะ
ค่ะ Good morning นะคะ วันนี้ก็เป็น เช้าวันแรกนะคะ ที่ดาด้ามาพักที่เขาใหญ่เนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ my ozone นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะดาก็ตื่นเช้าเป็นพิเศษนะคะ ตอนนี้ 8 โมงนะคะ ว่าจะไปถ่ายภาพที่เรียกกันว่าหน้าคฤหาสน์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ว่าบริเวณหน้าบ้านพักเป็นยังไงนะคะ
สำหรับพูลวิลล่านะคะ ได้ก็จองกับเจ้าของบ้านเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากจะจองนะคะ สามารถ search Facebook นะคะ ในชื่อ my ozone บ้านพักพูลวิลล่าราคาเจ้าของบ้านนะคะ ก็จะได้ราคาแบบ พิเศษนะคะ ในช่วงโปรโมชั่นเนาะ
มาเที่ยวหนึ่งทริปเนี่ยด้าเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ โอเคค่ะ ก็เนี่ยค่ะจะได้ติดตรงไม้แขวนนี้ใช่ไหมคะ เวลาเดินทางใช่ป่ะ แล้วเราก็จะเอาชุดแขวนเลยค่ะ คือเราจะจัดออกมาว่าทริปหนึ่งเราจะใช้กี่ชุดนะคะ แล้วก็มาเผื่อสักประมาณสัก 2-3 ชุดนะคะ เผื่อแบบว่าหน้างานมันเปลี่ยนไป <laughs> ก็คือแบบสมมติว่าที่ที่เราจะไปมันไม่แมทช์กับชุดนั้นนะคะ ก็จะเป็นนี่คือชุดต่างๆนะคะ แล้วก็นี่คือเราแบบอาจจะพักอยู่ในที่พักแล้วเราก็เอาของใส่แล้วเราก็เข็นเลยค่ะ ไม่ต้องถือให้ยากนะคะ รองเท้าได้ก็จะเตรียมมาสัก 4-5 คู่นะคะ มีทั้งแบบอันนี้บูทยาวนะ อันนี้บูทยาว แล้วก็อันนี้เป็นแบบอย่างเงี้ยสไตล์เนี้ยสไตล์แบบใส่ เดินแบบชุดแบบ คุมโทนสีน้ำตาลนะคะ รองเท้าแบบเป็นบูทสั้นนะคะ แล้วก็มีรองเท้าส้นสูง 2 คู่นะคะ แล้วก็เป็นอีแตะแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เมื่อยเท้านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวด้าไปถ่ายรูปกันก่อนนะคะ เจอกันค่ะ ทุกคนวิวก็ประมาณนี้เลย วิวคือสวยมากอ่ะ ตอนนี้ก็เคยมาพักแล้วนะคะ เมื่อปี 2019 นะคะ คือต้องบอกว่านะ เวลาโควิดนี่ทุกอย่างราคาดีมาก ปีที่แล้วได้ในราคาคืนละ 6,500 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ
ในส่วนโซนของปราสาทนะคะดาราเขาเรียกว่าปราสาทแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโรงแรมโมเวนพิกนะคะ ซึ่งก็ถ้าเกิดใครมาเช็คอินก็คือจะมาเช็คอินที่นี่นะคะสำหรับในส่วนของพูลวิลล่าก็มาเช็คอินที่นี่เหมือนกันนะคะ
วันนี้เขามี drive golf กันตอนเช้านะคะ แล้วเราก็จะมาถ่ายตรงทุ่งบริเวณตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่พักเป็นของโมเวนพิกนะคะ โอเค รัวชัตเตอร์แล้วกัน เดี๋ยวด้านะคะ จะมาถ่ายภาพตรงบริเวณนี้ทุ่งดอกไม้ตรงนี้นะคะ ที่เขาถ่ายลงใน IG กันอะนะ ซึ่งตอนนี้พระอาทิตย์ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเรา ก็จะไม่ย้อนแสงแต่ว่าคือแดดแรงมากนะคะ นี่เลย โอเคค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ช่างภาพคู่ใจนะคะ ไปได้ทุกที่ทุกเวลา เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
หลังจากที่เก็บภาพที่สวนดอกไม้เสร็จนะคะ เราก็มาถ่ายภาพที่สวนหลังบ้านกันนะคะ ก็ดาด้าก็เอาเซตปิกนิกมาเองจากบ้านนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของสระว่ายน้ำหลังบ้านนะคะ ซึ่งดาด้าไม่ได้ถ่ายในบ้านมาเพราะว่าบ้านรกแล้วก็เลยแบบพักก่อนเนาะ ส่วนใครที่อยากจะชมรีวิวตัวบ้านนะคะ และได้ทำคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็สามารถย้อนเข้าไปดูได้นะคะ และใน my ozone นะคะ ก็จะมีเป็นกิจกรรมให้ทำนะคะ ก็คือแบบขี่ม้าให้อาหารสัตว์นะคะ
ไหนกลับแล้วนะคะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย เราไปปัญญา
และตอนนี้นะคะก็มาทานข้าวที่เดิมนะคะตาวีฟาร์มนะคะ
ผักขมใส่ปลา
แกงเดิม
ไอดอลนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศก็คือแบบ พี่คะ วันนี้มาไหนที่ไหนคะ
วันนี้เราอยู่
ตา
ที่บ้านของพี่ณเดชน์ค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มันไหนจะมารีวิวร้านของบ้านพี่ณเดชน์นะคะ
ตาวีฟาร์มค่ะ
ในตาลีฟาร์มค่ะก็คือ
ตาวีค่ะ
ตาลี
วีค่ะ ตาวี
ตาวีฟาร์มนะคะ
โอเคค่ะ นี่อะไรคะ
ก็คือที่นี่เป็นบ้านของพี่ณเดชน์นะคะ
อ่า ค่ะ กับพี่อะไรคะ
กับพี่โบค่ะก็คือบ้านพี่โบ
โอเค ค่ะ
นู่น
อ๋อ โอเคค่ะ นู่น อ่ะ นี่ค่ะ รีวิวค่ะ
อันนี้ก็คือผักอบชีสนะคะ อร่อยมากเลย แต่ผักใส่มา
ไหนคะ อันนี้ชีส กินค่ะทีนี้
ดูค่ะ สลับกล้องได้ไหมอะ
จากกล้อง ไปแล้วนะ
นี่นะคะ คือแม่ติ๊กกินคำใหญ่มากเลย
อ้าว พี่ก็ชิมค่ะ
พี่ชิมแล้ว
โอเค
แล้วเราก็จะมาชิมผักขมนะคะ
นะคะ
ค่ะ
ร้อนร้อน
และเช่นเคยนะคะทริปนี้เราก็จะมาทานอาหารที่ตาวีฟาร์มเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะจะบอกเลยนะ อร่อยทุกเมนู โดยเฉพาะจานนี้นะคะ หมี่ผัดชะอมนะคะ คืออร่อยมากคือสั่งมา3จานแล้วหมดนะทุกคน โดยเฉพาะเป็นพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยกรอบมากนะคะ คือแบบมันสดมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะ และอย่าลืมจองล่วงหน้าทางเพจ Facebook มาก่อนนะคะ
ก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปคาเฟ่กันต่อเลยนะคะ กะว่าจะไป banyakart cafe นะคะ ที่บริบทเนาะ เพราะว่าเพิ่งจะเปิดใหม่ โอเคค่ะ วันนี้อาหารอร่อยมาก เหมือนเดิมนะคะ
และตอนนี้นะคะดาก็มาที่ banyakart cafe นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดเมื่อปลายปี 2021 นะคะ ก็คืออยู่ด้านหน้าบริบทนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่พอเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันกว้างมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะด้าก็อยู่ที่ banyakart cafe นะคะ ซึ่งก็อยู่ที่บริบทเนาะ ก็ <laughs> ได้เครื่องดื่มมาแล้วหนึ่งอย่างนะคะ ที่นี่นะคะก็คือเขาจะให้ชำระเงินเป็นแบบ QR code อย่างเดียวนะคะ ก็คือไม่รับเงินสดแล้วก็บัตรเครดิตนะคะ ก็เพิ่งจะเปิดได้ไม่นาน
ก็ดาด้ามาเช็คอินในช่วงกลางเดือนมกราคมนะคะ ซึ่งที่นี่ก็ยังถือว่ายังเสร็จไม่เต็ม 100% นะคะ แต่ก็ให้ลูกค้าสามารถมานั่งทานถ่ายรูปซื้อเครื่องดื่มอะไรต่างๆได้นะคะ ก็คือเกือบจะ 100% แล้วแหละ และคืนนี้นะคะดาด้าก็จะมาพักที่ Thames Valley นะคะ ก็เป็นหนึ่งคืนนะคะ ก่อนกลับเนาะเรามาพักที่นี่กันนะคะ
ค่ะและตอนนี้นะคะดาก็อยู่ที่เทมวัลเล่นะคะ เขาใหญ่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่พักนะคะที่เราเลือกพักในทริปนี้นะคะ ซึ่งข้างนอก คือข้างนอกมีประตูนี้ก่อนนะโอเคพอดีด้าใส่คีย์การ์ดไปเนาะก็เดี๋ยวเข้ามาด้านในกันนะคะ เราอยู่ห้อง 213 นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ
สำหรับห้องนี้นะคะก็คือห้อง Deluxe pond นะคะ ซึ่งก็จะเป็นห้องที่มี 1 เตียงเดี่ยวนะคะ แล้วก็มีโซฟาเนาะ แล้วก็จะมีเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ ที่เป็นห้องแยกนะคะ ก็จะมีบริเวณนี้ให้เป็นที่นั่งเล่นของเรานะคะ ซึ่งดาด้าก็เข้าพักในช่วงปลายเดือนมกราคมนะคะ จองผ่าน Agoda มานะคะ ห้องนี้ราคา 7,149 บาทรวมภาษีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของมินิบาร์นะคะ ก็สามารถดื่มเครื่องดื่มเป็นพวกกาแฟสดได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นด้านล่างนะคะ แล้วก็มี snack ด้วย อันนี้ก็คือทานได้ฟรีนะคะ ส่วนตู้เย็นนะคะ เขาจะมีเป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำอัดลม แล้วก็น้ำผลไม้ให้ ก็คือทานได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ได้รู้สึกว่าที่นี่แบบมันโอเคกว่าที่อื่นก็คือที่อื่นเขามีให้แค่น้ำเปล่าแล้วอย่างอื่นเสียตังค์นะคะ อันนี้คือเขาให้เราทานได้ฟรีหมดเลยเนาะ ก็มาดูในส่วนของนี่ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นเตียงนอนนะคะ ซึ่งกระซิบว่าแบบว่าเตียงนอนคือเลิศมากเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ด้าน่ะจองมาก็คือก่อนมาพักแค่2วันนะคะ แล้วเข้าพักวันอาทิตย์ ก็คือแบบตอนแรกเข้าใจว่าห้องพักน่าจะยังว่างเยอะ แต่วันนี้คือคนเต็มค่ะ ก็เลยได้ห้องฝั่งทางโซนนี้ที่ไม่เห็นวิวสวนนะคะ ก็แอบน้อยนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนประตูตรงนี้ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นระเบียงไม่ใช่นะคะ มันก็คือห้องที่มีอ่างอาบน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอา bubble foam นะคะ มาอาบน้ำกันเนาะ ส่วนด้านบนเพดานนะคะ ก็มีเป็นพัดลมนะคะ ซึ่งอาจจะตกแต่งไว้เฉยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ดาก็ไม่ได้เปิดนะ เพราะว่าดาก็มาช่วงที่แบบอากาศก็โอเคนะคะ แต่ว่าข้างนอกคือร้อน แต่ในห้องก็คือได้อยู่นะคะ ส่วนห้องประตูทางนี้นะคะ ก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็เอาทุกอย่างมารวมกันในนี้หมดเลยนะคะ ทั้งตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำคือแยกกันเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูทีละส่วนนะคะ ด้าอาจจะถ่ายให้ลายตาหน่อยนะ ก็คือขอโทษด้วยนะคะ ก็จะมีร่มให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นเตารีดนะคะ แล้วก็รองเท้าสำหรับใส่ในห้องเนาะ แล้วก็มีปลั๊กสามตา มีตู้เซฟนิรภัยนะคะ แล้วก็มีชุดคลุม2ชุดนะคะ มาทางฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็ที่นี่เขามีผ้าสำหรับเราใช้แต่งหน้า คืออาจจะแบบว่ากลัวแบบผ้ามันเปื้อนนะคะ ก็มีแยกต่างหากให้นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ตอนแรก อันนี้คือไดร์เป่าผมนะคะ ก็ด้านบนก็คือเหมือนจะมีเป็นแบบให้เราแบบมาเมคว่า วาดภาพในห้องนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ถ่ายรูปนะคะตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ก็คือมองไปด้านนี้คือก็จะเห็นเป็นอ่างอาบน้ำที่เราจะเข้าไปอาบน้ำเนาะ ส่วนทางนี้ก็คือเป็นอ่างล้างหน้านะคะ ซึ่งกระจกเขาแบบมันน่ารักเก๋กูดมากเลย มันเป็นแบบกระจกสามอย่างเงี้ย ที่มันเป็นแบบลายไม้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ แล้วก็นี่คือห้องน้ำนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ที่เป็นแบบมีทั้ง rain shower นะคะ ที่เขาเรียกกันเนาะ
แล้วก็เช่นเคยนะคะ มันเป็นกิจกรรมที่เราต้องทำทุกครั้งเวลาที่แบบมาพัก ผ่อนที่โรงแรมนะคะ ก็คือเราจะมา test เตียงกัน
เตียงจะนุ่มไหมคือด้าติดที่เตียงนุ่มไงสูงรอแล้ว 1 2 3 5อันนี้คือได้อยู่นะคะ คือนุ่มดีอยู่นะคะ เดี๋ยวขอลองหมอน ขอ test หมอนคือหมอนหลายใบอะชอบ ความที่แบบเฮ้ยหมอนนุ่มอะ หมอนนุ่มเนี่ย ทุกคน คือด้าให้ 9.5 เต็ม 10 เลยละกัน
นี่คือเตียงผ่านมากวันนี้คืนนี้จะนอนแบบยาวๆพรุ่งนี้ตื่นสายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิวด้านนอกกันดีกว่านะคะดาก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ
สวัสดีค่ะแล้วตอนนี้
ภายในโรงแรมเทมวัลเล่นะคะ ก็ตอนนี้ 5:30 นะคะ ก็แบบแสงกำลังดีเลยนะคะกำลังสวยเนาะ ตรงนี้ก็บริเวณที่เขามาถ่ายรูปเช็คอินกันนะคะ ก็จะเป็นสะพานอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็จะยาวมีทั้งหมด1 2 3 3สะพานนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะยังจะมีกิจกรรมนะคะ ก็คือดูหนังเหมือนกันนะคะ ก็คือตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพียงแค่มีรอบฉายก็คือถ้าจะไม่ผิดน่าจะ2 ทุ่มนะคะ หรือ1 ทุ่มนี่จะไม่ได้เนาะก็คือใครมาก่อนก็คือได้ก่อนนะคะ วันนี้จะเป็น Toy Story นะคะ คือตอนเขาบอกตอนเราเช็คอินเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวด้าขอเก็บบรรยากาศก่อนนะคะ
ก็สำหรับใครที่เป็นสายถ่ายภาพถ่ายรูปสวยๆนะคะดาด้าแนะนำนะคะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยชุดควรจะมีสัก4ชุดขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามุมถ่ายภาพคือเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดินเนอร์ที่ห้องอาหารที่เทมวัลเล่นะคะ ก็อยู่ข้างๆนี้เลย
This always it was alone. And nothing but you and I.
ก็เราก็มานั่งทานอาหารนะคะ ที่ด้านในค่ะเพราะว่าข้างนอกคือแบบอากาศยัง
Sometimes we
ร้อนนะคะ
got it wrong,
แล้วก็คิดว่าน่าจะร้อนกันทั้งคืนเลยนะคะ
but it's alright.
ข้างในก็แบบ
The more things seem to change.
บรรยากาศดี มาก แล้วก็มีดนตรี สดด้วย นี่
Go put your records on. Tell me your favorite song. You go ahead, let your hair down.
มาแล้วนะคะ นี่คือออสเตรเลียวากิวนะคะ เสิร์ฟแบบจุกๆมาก
มาแล้วค่ะ ปิดท้ายช็อกโกแลตลาวานะคะ เสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมคุกกี้แอนด์ครีม
เดี๋ยวเรามาเจาะความลาวากัน
Every moment's a day. Every moment's a day.
มาเชิญ ความลาวา
Every day seems a lifetime.
ว้าว
Let me show you the way.
บริเวณนี้ก็คือด้านนอกของส่วนของร้านอาหารนะคะ ก็คือถ้าใครมาทานอาหารก็คือสามารถจอดรถด้านฝั่งนี้ได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่ด้าเลือกมาพักที่เทมวัลเล่นะคะ เพราะว่าเคยขับรถผ่านในช่วงคืนน่ะที่เราขับผ่านถนนเนาะ แล้วเรามองเข้ามาแล้วรู้สึกว่าทำไมโรงแรมนี้เปิดไฟสวยจังเลย ก็เลยอยากจะลองมาพักนะคะ แล้วพอมาพักจริงๆอ่ะคือแบบมันสวยจริงๆนะคะ ด้านในยิ่งช่วงกลางคืนนี่คือเปิดไฟแบบมันสวยมากๆเลยนะคะ ฝั่งนั้นก็คือเขากำลังดูหนังกลางแปลงกันอยู่นะคะ
Good morning ค่ะ <laughs> ตอนนี้คือแบบสายแล้วนะคะ ก็9โมงแล้วนะคะ ก็ได้จะไปทานอาหารเช้านะคะ บรรยากาศตอนเช้าคือแดดร้อนมากนะคะ ไม่แพ้ตอนบ่ายเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันนะคะ เดี๋ยวรีวิวว่ามื้อเช้าที่เทมวัลเล่นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูรายอาหารเช้ากันนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็มีทั้งอาหารไทย American breakfast นะคะ ให้เลือกทานกันนะ ก็มีในส่วนของเมื่อกี้นะคะ เป็นกะหล่ำปีทอดน้ำปลาเนาะ แล้วก็มีเป็นผัดไทยนะคะ เป็นผัดต่างๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นถั่วขาวในซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของไส้กรอกต่างๆนะคะ ซึ่งที่นี่เขามีทั้งไส้กรอกไก่แล้วก็ไส้กรอกหมูนะคะ แล้วก็มีแฮมด้วยนะคะ อีกหนึ่งเมนูเนาะ ก็ดาดาก็รู้สึกว่าอาหารเขามีให้เลือกหลากหลายนะคะ ในส่วนของ breakfast นะคะ แล้วก็มีขนมจีบด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนมจีบหมูนะ จะไม่ผิด แล้วก็มีเบคอนทอดนะคะ นี่ และตรงนี้ก็จะเป็นซุปนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะคือเป็นซุปฟักทองนะคะ รวมไปถึงข้างๆก็จะเป็นพวกแบบไข่เค็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นพวกคอนเฟกต่างๆนะคะ โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็เป็นขนมหวานนะคะ มัชเมลโล่นะคะ แล้วก็ขนมปังนะคะ ขนมปังก็จะมีทั้งขนมปังฝรั่งเศส ขนมปังครัวซอง แล้วก็ขนมปังปิ้งเนาะ ให้เลือกทานกันได้ แล้วก็มีปาท่องโก๋นะทุกคน แต่ว่าคือปาท่องโก๋เนี่ยคือถ้าเกิดมาช้าเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะยังแข็งๆอยู่เนาะ อันนี้คือแบบก็รีวิวตามที่ดารู้สึกเนาะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของน้ำเต้าหู้นะคะ ซึ่งก็ตักได้ทานตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้นะคะ ตามฤดูกาลเนาะว่าจะมีอะไร แต่ว่า standard คือจะเป็นแตงโมสับปะรดแล้วก็แคนตาลูปนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวก ชีสต่างๆนะคะ แล้วก็สลัดบาร์เนาะ ด้านนอกนะคะก็สามารถออเดอร์เป็นพวกออมเล็ตเป็นแบบไข่ดาวนะคะ แล้วก็มีเป็นก๋วยเตี๋ยวด้วยนะข้างๆเนี่ยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
นะคะก็เป็นที่ที่เรามาทานดินเนอร์เมื่อคืน ถ้ามองจากตรงนี้นะคะ ตึกที่ได้พักก็คือตึกตรงนี้นี่นะคะ รอบประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวดาด้าก็จะ check out แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็กลับแล้วนะคะ ก็กะว่าจะไปแวะคาเฟ่เหมือนเดิมสักคาเฟ่หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดคนไม่เยอะเนาะ ก็ ที่นี้นะคะดาด้าก็มา 3 วัน 2 คืนเนาะ แต่ว่าวันแรกที่เรามาเนี่ยคือมันถึงประมาณช่วงเย็นแล้วนะคะ ก็เลย อาจจะแบบพักผ่อนได้นิดหน่อยนะคะ แต่ก็โอเค ก็ยังดีนะคะ ก็สำหรับที่นี้นะคะ ก็เป็นทริปที่พักผ่อนที่โอเค แต่ว่าช่วงหน้าหนาว <laughs> นี่คือมกราแต่ก็ยังร้อนอยู่นะคะ นี่คือแบบใส่เสื้อตัวนี้โคตรร้อนเลยนะตอนนี้ ค่ะ ก็สำหรับเทมวัลเล่นะคะ ก็เป็นที่พักที่ตอบโจทย์ และได้ว่ามันสวยมากๆเลย เหมือนกับอยู่แบบยุโรปอะไรเงี้ย เหมือนอยู่ feel ต่างประเทศนะคะ ก็ สำหรับทริปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย